จับช้างใส่กระด้ง ธรรมดาที่ไหนครับ อาบน้ำเหมือนไม่ได้อาบ ดูลีลาสิครับ ผู้สาวหน้าเราน่ะ มีนา พออาบน้ำเสร็จเขาก็กินนม แถมยังจะส่งเสียงขู่พี่อีก
โอ้งืมงำงืมงำ
พอกินนมเสร็จเขาก็คลุกฝุ่นใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ตกลงว่าหนูเนี่ยจะอาบน้ำทำไม มีนา
มันเลอะไหมนะปูนขาวไหมนะต้องล้างตัวอีกอ่ะ ยอมไหม ไปไปเอางี้ปูนไป
แล้วดูลีลาตอนเดินเข้าคอกสิครับ โลกเนี่ยกลับด้านจริงๆ เมื่อเช้าเนี่ยเจอคุณชายตุลาฝันเพ้อละเมอออกมาเที่ยวนอกบ้าน เดินมาอย่างกับช้างยังไม่ตื่น จังหวะและลีลาต่างกันราวฟ้ากับดินจริงๆ ผู้ชายสายเรียบร้อย แต่สาวน้อยเนี่ยทั้งกล้าและก็ทั้งแกร่ง เอาสิ
มา
มีนาซะอย่าง
มา พี่นา
ขอขอบคุณคลิปน่ารักจากกลุ่ม save คน save ช้างด้วยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกด sub ติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ